นะ
ของมันกำลังขึ้นมันก็ต้องไปต่อสิครับโอ
เอ อ
They call
้
วันนี้แม่งวันของโกอ่ะ
วันนี้มันวันของเรา มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ยุทธภพใต้หล้าพวกข้าคือที่หนึ่งนะจ๊ะ
เออเหนือภพใต้หล้าข้าประเสริฐสุด
ดูโอฮอลเบด เฮ้ยเจอเหรอตกใจแม่งเล่นของ
ลองลองลอง skill มีด
ไอไอมีด dagger แม่งต้องระยะใกล้อ่ะวิ่งแล้ววิ่งไปจ้วกจ้วกหญ้าเหี้ย
เนี่ยไอ้ที่กูใช้อยู่เนี่ย
จ้วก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 กันน่ะ
ไอ้แต่ถ้าคลิกซ้ายดีอยู่ถ้าคลิกซ้ายดีอยู่
โอ้โหนานว่ะ
เฮ้ยนี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ดีอันนี้ดีนี่นี่ double ไอ้เนี้ยลองลองกดชาร์จเราใช้ดูดิแม่งดีดี
เขาเบิดเหรอ วู้ฮู้จ้า ว้าว้าโอ้โห
ไอ้นี่ไอ้นี่กดข้างซ้ายหรือข้างขวา
คลิกซ้าย
ลองลองอีกฝั่งดิลองอีกฝั่งหนึ่ง
เฮ้ยมาพอดีเลยมาเอ้าเข้ามาพอดีเลยเข้ามามงมงจ้วงพอดีเลยโอ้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 ยว้า
ไอ้เหี้ยเนี่ยโหยังแรง เดี๋ยวกูจิ้มยอดย่าหน่อยเป็นไง
Knock it off.
ยอดยาหน่อยเป็นไงกระเด็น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  เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยกูจะแตกกูจะแตก
อยู่ไหน
I'm out.
โอ้ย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 กูล้มว่ะ
Hungry thing the grave is.
เออ เอาจะไปยอมเอาจะไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปยอม เอาจะไปยอม สู้มันเออจ้วกจ้วกจ้วกมันจะแตกมันจะแตกมันจะแตกมันหนีไม่ได้แล้วมันหนีไม่ได้แล้วมันหนีมันใครวะหน้าข้างหลังมึงอ่ะ มึงมาไงเออ
อีเซโดเซ
โนเซ เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดใหม่ได้นี่
เอ้ยเอ้ยใช่เหรอ
เออเป็นดวงวิญญาณอะไปหาจุดเกิดไปหาจุดเกิด
ทำไมกูกูไม่ออกจากล่างวะมันมันจะมีแสงนำทางอยู่เป็นสีส้มวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
กด แสงนำทางไหนวะ
วิ่งตามเส้นสีส้มไป
อ๋อ แล้วมึงวิ่งอยู่ปะ
เออเดี๋ยวมันต้องกดตัวอีกครั้งเหรอใช่ว่ะ
ใช่ต้องกดอีครั้งเฮีย ไม่เคยตายไง
เออไม่เคยตายว่ะ
โอ้โห
ตายที่แล้วแม่งยังที่หนึ่งอยู่เลยเฮีย
เออ แสดงว่าไอ้คนเมื่อกี้ก็คือคนที่เราจัดการมันรอบแรกแล้วมันมันไปชุบมันไปชุบใหม่อ่ะ
Dying isn't part of my
เออ
หาของหาของหาของ
prophecy.
มาก่อนมา
ต้องเอาคืนแล้วว่ะต้องเอาคืนแล้วว่ะ
ซ้ำเหรอ ซ้ำเหรอ
ต้องเอาแล้วว่ะ
ของยังไม่มีเลยอะ
กูได้กระบองกูได้ซอนฟามาแล้วว่ะ
ได้ตอนฟ้าเอากูได้
เฮ้ยนี่ไง
กูได้
cannon cannon cannon
กูได้ กูก็ได้แคนนอนเหมือนกัน
แกไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่อุ้ยแคนนอนน้ำเงิน
ไอ้ยังอยู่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 
เอากำลังชอบของเหรอมาดิ
เออกูโดนกูโดน
กูกูซัดอยู่กูซัดอยู่
กูโดน
มาซัด เฮ้ยมีน้ำแข็งเหมือนมึงเลย เฮ้ยโอ้โห
Knock it off.
นอนได้ดอก เฮ้ย อุ้ยอุ้ยเอายังไงยัง
They're not prepared for the
โอ้ ยกู
โอ้ แล้วเลื่อนเร็วโคตร เฮ้ยยัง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 ได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้ยัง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 กูยังไม่จบกูยังไม่จบ
กูตายเลยว่ะทำไมวะ
ยัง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 กูยังกูยัง
ทำไมกูตายวะ
ตายเลยเหรอ
เออ
มึงช้างไง
Dying isn't part of my prophecy.
เอ้ยชุบกูได้ปะชุบกูได้ปะ
น่าจะได้เดี๋ยวไปดูกัน
เออ
มันยังอยู่ปะ
รอก่อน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 มันน่าจะยังอยู่มันสู้กันอยู่สู้ใครอยู่หาของก่อนหาของเอาของดีๆไปสู้ก่อน
มันไม่มีของดีเลยแม่งเอ้ย
เอามีดไปจอมจิ้มยอดยาคงไม่ไหว
แม่งให้กูไปถางหญ้าเถอะ
The shadow
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ปะเนี่ย
ไอ้ลองลองลองไปตรงศพกูดิชุบได้ปะ
น่าจะได้นะมันมีขึ้นด้วยอ่ะ
เอ้ยแต่เหมือนของกูมันหายไปแล้วด้วยว่ะใช่เหรอ
เออมันมีขึ้นแบบ <coughs> มีดาบปักดินอ่ะ
อันนั้นของมึงอ่ะศพมึงอ่ะอันนั้นอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เออมัน
น่าจะไม่ได้แล้วว่ะ
ไปไหนอ่ะ
<laughs> น่าจะตายเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่มันมีเหมือนมีเหมือนมีจุด
ร้านนี้ก็
rebirth เพื่อนนะมันต้องซื้อปะวะ
เออใช่
กูเคยเห็นนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
Come out, come out.
อะไรกูกดติดทำไมโอ้โหโอ้โหนี่ลองดู
กดกดกดวีกดวีค้างมัน cancel จะได้ไม่ต้องเก็บแต้มใหม่กดวีค้าง
Not yet.
ศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่ดีอ่ะสิบเดือนด้วยเฮีย
<laughs> รีชาร์จใหม่ชาร์จใหม่มีให้ซื้อไหม rebirth
นี่ rebirth charm นี่ไง
เออ
ปาร์ตี้แฮสเกนรับเอ็กต้าได้รับเกิดอีกครั้งนึงแต่มันต้องเก้าพันเลยว่ะ
ยังไง ของพันหนึ่งมีเท่าไหร่
สองพัน
ไปหามาไปหามา
หามาหามามา จะไปหาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย
มันขายไม่ได้เหรอเฮ้ยนั่นไงหาจากศพหาจากศพ
เจอแล้ว เอสเซโนเซโน
เออแกต้องเป็นเครื่องเส้นสังเวยให้เพื่อนข้า
แกไม่รอดแน่
กูไม่รอดแน่
กูไม่รอดแน่เฮ้ยคิดว่าสู้เยอะแล้วกูจะว่ะ
แต่ทำไมมึงชุบได้สองครั้งวะ
สงสัยอาจจะแบบว่าได้สามคนสองคนนี่คือได้สามครั้งแต่กูรีบตายไง <laughs> รีบตายรีบเกิด <laughs> ใช้อัพหมดแล้วอ่ะ
รีบรีบใช้สิทธิ์
<laughs> รีบใช้สิทธิ์
สิทธิ์มีจำนวนจำกัด Let's go
Let's go
ที่หาห้องเจอยังไวเลย
เฮียรีบเหรอรีบไปกูเหรอดีว่ะเฮ้ยอย่าหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลหลบแบบ
แบบ สเต็ปนี้ใช้ได้
ดิจิตอลดิจิตอลเฮ้ยใครเล่นอะไรอ่ะใครกิ้งอะไรเมื่อกี้
อ๋อกดตัวซีย้ำๆเหมือนท่าเนี่ย
เออ
กูก็กูก็งงอยู่ไอ้เหี้ยมันกดยังไงวะ
เฮ้ยแอปลองเข้าไปในนี้ดิอุ้ยเหี้ยโดนโอ้โห
Delightful.
กูก็อยู่ห่างอยู่นะเมื่อกี้โอ้โหถึงกับปวดเฮ้ยสีทอง
ไหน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 
ไม่ไม่มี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 โอ้ เอาเร็ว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 เลยอุ้ยเฮ้ยมันมาแล้วว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยได้
Knock it off.
โอ้โห เอาดิ เฮ้ยเอาดิจ้ว
Join me now.
เข้ามาสิเข้ามาสิโอ้โห
เฮียเฮียรถรถรถเลื่อนรถเลื่อนรถเลื่อน
อ้า เปิดบัตร
อะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลุกได้เหรอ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 ปลุกรอปลุกปลุกได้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 
เฮ้ยเดี๋ยว ปลุกได้ไหมปลุกได้ไหม
เออ
อ๋อ จงตื่น
I
แล้วกูว่าล่วงอีกรอบ
เฮียมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
appreciate your help.
โอ้โหหวาดเสียว เกือบไปแล้วนะ ดูที่มีของอะไรบ้าง อุ้ยก่อฟ้า
เฮียโดนรถ โดนรถคิวได้ไงวะ
แม่ง ทำร้ายจิตใจกูได้ยังไงวะเนี่ย
หมายแล้ว
มันหมายหมายหมาย หิวกันหิวกันหิวกัน
อะไรคือของเขียวอ่ะ
เฮ้ยมันยิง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  แอบมันยิงมันยิงมันยิง
ไหนวะ
บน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  โอ้ย มานี่ดิมานี่ดิโอ้โห
Your death was
ยิงเพื่อนหัวยิงเพื่อนหัวยิงเพื่อนหัว
นี่ฮะ ว่าไงหมูเอ้ยอะไรอะไรอะไรม่วงๆหายไปแต่ไกลอะ
They're not prepared for the torment that awaits them.
เฮ้ย
อะไรอะไรคือหายเร็วมากเมื่อกี้อะไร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  เมื่อกี้เห็นไม่ชัดนะเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมามีมามีมา
โอ้ อามาซื่อซื่อ ซื่อซื่อ โอ้โหไปไหนวะเนี่ย
You can
อืมโดนโดนทำได้ทำได้ทำได้ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อืมโอ้โหเล่นพวกเหรอเล่นแง่เหรอเล่นแง่เล่นแง่ เล่นแง่เล่นแง่ไปไหนอีก
Knock it off.
ไอ้ตบตับตบตับฟาด เข้าไป
Your death was
โอ้โห
It brightened my whole day.
ตบแล้วตบโหดเกิน
เฮ้ยมีดสั้นเหรอ
มีสั้น
แมวแมว
Oh, goody.
เฮ้ยก่อนเหาะ
<laughs> เหมือนเหมือนผัก
ไม่ไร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 ไปต่อไปต่อไปต่อ มีอะไรมีอะไรไปวู้ฮู้ เอเซโนเซ
เยี่ยเกาะทอง
อะไรอะไรอะไรไปวู้ฮู้
ที่เกาะ เกาะของนายสีสวยดี
<laughs> โยนลงมาโยนมันลงมาเดี๋ยวนี้
Oh, I'll find a use for these.
เฮ้ยดูโอฮาร์เบิร์ดนี่นี่นี่ไอไม่รู้ว่าวุฒแปลไทยว่าอะไรวะไอนี่ที่มึงชอบอะสีม่วงด้วย
ฮะใช่เหรอมันที่กูชอบอ่ะ
ใช่ที่มึงชอบ มัน mark
กูชอบ
Does anyone
ไงวะเนี่ย
คาตานะนะ
want this?
มัน mark มัน mark บอกไม่ได้วะ
คลิกเมาส์กลางไง
มัน mark บอกอาวุธไม่ได้อะ
คลิกเมาส์กลางไงเพื่อน
อ๋อนี่ไง mark นี่ไง
I don't need this.
อ๋อไม่กูไม่ได้ชอบแกเขาบอกกูแค่บอกว่ามันแรง
เดี๋ยวลองดูดิแรงจริงปะวะ
มันมีท่าพิรุณกระหน่ำแทงอะ
เออ
แล้วแม่งแทงถ้าแทงโดนตัวทีนึงเนี่ยฝั่งเขาหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะเว้ยเลือดอ่ะ
เนี่ย เออแรงอยู่เพราะตาที่แล้วตอนที่กูคลิกขวาลองอ่ะแล้วแม่งโดดลงมาพอดี
เฮ้ยเจอตัวเจอตัว
ไหนอ่ะ
I see the enemy up ahead.
เฮ้ยมันสู้กันอยู่มันสู้กันอยู่
ซื้อซื้อ
ซื่อ
ซื้อ
ซื่อซื่อซื่อโอ้โห
Come and join the bloodshed already!
โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ซ่าเสีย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 ซ่าซ่าโอ้โห
แกไม่
ซ่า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 
แน่
ซ่าโอ้โห
I'm only sorry it didn't hurt.
ซื้อซื้อ
ซื่อซื่อ
ซื้อ
ซื่อซื่อ
ซื้อ ซื้อ
ซื่อซื่อ กำหมัดเยอะกำหมัดเยอะ คนเล่นกำหมัดเยอะเอ้ยก่อม่วงแอปก่อม่วง
เขามาเขามา
อ๋อดาร์กไทคอยนี่คือเงินเหรอ
ใช่ใช่
The shadow will shortly begin to spread.
Restore your full armor เพิ่มเกาะเกาะเพิ่มเต็มหลังจากจัดการศัตรูได้ว่ะโอ้โห
อืม
เจดอันนี้แม่งโคตรดีอะเจดทองอะ
คือฆ่าได้หนึ่งตัวปุ๊บเกาะเด้งขึ้นมาเองเลยเหรอ
เออ Restore full armor เนี่ยหลังจากกำจัด enemy เฮ้ย มาทับหน้าทับหน้ากูทับหน้าเอง
The shadow thickens.
อ่าอ่าอ่า <laughs> ทับหน้ากู
โอ้ ทับหน้าทับหน้า จัดการเรียบร้อยแล้วว่ะยี่สิบคนสุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีมี
Go!
ไหนอะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
เอ๊ะ โดน
ไอเซโมเซ
Come and join the bloodshed already!
โอเนนมันโมซานุโซซึเนวะไนโมไนโมเฮ้ยอะเฮ้ยเจ็บเจ็บโพดมันเจ็บโพดโอ้ยโอ้ย
Gaze upon my
เฮ้ย ulti บอ เปิด ulti บอเปิดอัน
Come out, come out, wherever you are!
เปิด ulti บอเปิด
I'm under
ulti เฮ้ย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 กูไปโดนท่าอะไรไปกูมือตื้อแบบ
Come out, come out, wherever you are!
เออ โอ้ยเหี้ยโดนรัวๆตายเลยวะ
อืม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 
ต่อยต่อยต่อยก่อนวะเพื่อน ได้
อืมอืม
ได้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 นี่หว่านี่หว่า
วืดวืดโคตรพาได้ พาได้แล้ว
No way.
นี่หว่า
เกาะกูเพิ่มเพิ่มขึ้นไง
เฮ้ยเก่งว่ะ
Especially.
เกาะกูเพิ่มขึ้นไงแล้วเกาะกูเพิ่มขึ้นอย่างโคตรแล้วเกาะกูเพิ่มอย่างโคตรแล้วเกาะกูเพิ่มขึ้นอย่างโคตรแล้วเกาะเกาะกูเพิ่มขึ้นอย่างโคตรโอ้โหี้
เก่งว่ะเก่งว่ะ ไอ้มึงเก่งว่ะเพื่อนมึงเก่งว่ะ มึงเก่งจังว่ะ โอ้ยไอ้เหี้ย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 ฟันรัวๆเห ย ดึงกูหน่อยเพื่อนดึงกูหน่อยดึงกูหน่อย
เอาดึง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 
ดึงกูหน่อย
ดึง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 โอ
เหี้ย้แม่งเก่งว่ะ
มันธรรมดาที่ไหนเล่าของทองอ่ะ
เหี้ย
โอ้โห
Soon.
เออไปไปไปเก็บของเก็บของไม่มีอะไรเลย
สงสัยต้องเติมแล้วว่ะ
เฮ้ยแอปกอทองมันมีกอทองกันนะ
เฮ้ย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 เดี๋ยว
มันมีกอทองมีกอทอง
ไอ้เหี้ยเติมก่อนไปแล้ว
มันของดีนี่ว่ะ
อุ้ยเจดระดับอย่างดี
มันจะมีเจ็ดไอเจ็ดอันนั้นน่ะสกายฟอร์สอะดูอันนี้เอ้ยอันอันล่างสกายฟอร์สสกายฟอร์สเอออันนั้นดีอันนี้ดี
อ่า
อันนี้กูขอบ้าง แอคแท็กหก
ไอ้กูขอ
เสร็จกูเสร็จกูเสร็จกู
กูขอบ้าง
ที่เหลือเสร็จกูแต่มีสกายฟอร์สดีถ้าจัดการได้คือเกาะเพิ่มมึงไม่รอดแน่
The shadow spreads.
โอ้พกมาเยอะเลยพกมาเยอะเลย ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเออมันต้องงี้ดิ ทำงาน
เหี้ยวงบีบ
ดีดีเอาเชี่ยไปดิรออะไรอะ เจ็บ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 เกาะเยอะแต่เลือดเจ็บ
วงแรงวงแรง
ไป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  เฮ้ยเข้าแล้วนี่ว่า
เข้าละ เข้าวงแล้วเข้าวงแล้ว เนี่ยเราอยู่ที่ต่ำว่ะ
เออจังเอ้ยแต่เกมนี้จังหวะ ต่ำบนไม่สำคัญว่ะแทงสวนดิ
<laughs>
โอ
ต่ำสู้งไม่เกี่ยวอะแต่ถ้าแทงเอี่ยวก็ได้หมด
เออต่ำ เออยังไงล่ะครับ อุ้ยตกใจ
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
อย่าตื่นอย่าตกอย่าตื่นตัวอย่าตื่นตัวเฮ้ยอะไรอะอะไรอะกูเจออะไรอะ
อะไรวะมันคืออะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ศัตรูใช่อะไร เหี้ยฝนน่าตกอะ
เมทิโอเมทิโอเมทิโอเหรอ
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
หลบในบ้าน
เฮ้ย มันดูรุนแรงจังวะเนี่ย ทำไมหน้าจอกูเริ่มมืดอะ
เข้าวงดีกว่ามันเราอยู่ใกล้ไอ้นี่ไงไอ้วงคล้ายๆหลุมดำอ่ะ
อ๋อก็ถึงว่า
เอาห่างหน่อยเอาห่างหน่อย <laughs> หลบ <laughs> ขณะนี้เรากำลังหลบอย่างแนบเนียน
<laughs>
<laughs> ไม่มีใครสังเกตเห็นเราแน่
ใครมองก็คิด เอ็น พี ซี เนี่ย ยังอีกเหรอเฮ้ยเขาสู้สู้ข้างหน้าเขาสู้ข้างบนข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ไหนๆเราแจมเราแจม
เฮ้ยหกคนสุดท้ายนี่
เฮ้ยเออเออเอ้ยแฝงร่างว่ะแฝงร่างว่ะ
เหลือหกคนสุดท้าย มันแปลงร่าง
เฮ้ยรอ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 ให้มันแปลงร่างเสร็จก่อนเพราะว่า
รอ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 แปลงเสร็จรอแปลงเสร็จเราเดินไปแก้ก่อนวะ
มันมีท่าจับไอ้ยักษ์ตัวนั้นมันมีท่าจับ
เฮ้ย อ๋อหมอบหมอบก่อนนะ
มี skill ไกลๆป่ะมี skill ไกลๆไอ้อาวุธไกลๆป่ะ
เฮ้ยพุ่มนี้มันหมอบได้ด้วยว่ะ
เฮ้ยได้เหรอ
หายตัวมันหายตัว invisible เลยไม่มีใครเห็นว่ะให้มันสู้ให้ให้เสร็จกัน
แต่เราอยู่นอกวงนะเราไปหลบในวงป่ะ
เอาไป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 
วงอยู่ข้างล่าง มีพุ่มอยู่ข้างล่าง
อันติมึงอันติมึงคืออะไรนะ
ไม่รู้อ่ะมันมีภาพภาพคุมเพิ่มเข้ามา
เฮ้ยเหลือสี่คนสุดท้ายแล้ว
มันทำให้
เอาเลยวะ
มันทำให้ skill F พุ่งรัว
เอาเลยวะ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 
They're not prepared for the
ๆไอ้มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน อยู่ไหน
วู้ฮู้กูบวกแล้ววู้ฮู้
torment that awaits.
เก็บเก็บเก็บมาได้ได้
มา เอาดิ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 อืออือขวดขวดขวดยัดขวดโอ้ย skill skill ดีโคตร เอ้ยเอ้ย โอ้โหสวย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 ดีเอาเอาทีละคนทีละคน เฮ้ยเอ้ยโอ้โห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  กูไปอย่างเร็วเลยเวน
They can't fight.
เฮ้ยมัน skill มันรัวจัดเลย แอมอยู่ไหน
<laughs> ไม่ต้องห่วงกู
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง มันจะแตกแล้วมันจะแตกแล้วมันจะแตกคนหนึ่งแล้วหรือเปล่าวะ แอปกูรู้มึงไหวมันจะการมันได้เฮียมันเดินชิวเลยว่ะเดินมันฮิวมันฮิวมึงจะบอกไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อกด
ตายหนึ่ง
E ก็ตายนี่เอ้ยสวยสวยสวยก่อขึ้นกูกูแตกเลยก็ได้กูไปดูมึงดีกว่า สวยครับสวยสวยสวยโอ้โหแล้วมันเหลือมึงเอาใครตายอ่ะเอาไซเหรอ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยเหลือโซโลเหลือโซโลซัดโซโลดิซัดโซโลดิ
โอ้
ซัดโซโลดิ โอ้โห เฮ้ยแต่ไม่มีกรอบเหมือนกัน เอ้า ช่วงเมื่อกี้มันหิวอ่ะ ไอ้สวนโอ้โหสวยสวนไอ้เชี่ยอะไรอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย โอ้โหแล้วกรอบมันฟื้นเร็วโคตรชิบหายละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนตบโดนตบเตรียมเตรียมกดตัว
เออ
G เผื่อด้วยเอออันตัว G โอเคมอบ
โอ้ยเน็ตปิงไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย นิดเดียวเนี่ย แล้วเข้าไปบวกก่อนไอ้เหี้ยโดนเขาตบกลับ สัตว์
แกไม่รอดแน่
แน่ แม่งแล้วโดนตัวเดียวตบกลับไอ้เหี้ย
จังหวะมันได้เพลงมันมาจังหวะนี้กูได
เลือดบัง้ตาความกล้ามันบังเกิดอะครับ หัวปวดเลยว่ะ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.